เชิญครับ
ไอ้ผู้ชายเลว นี่คุณ
มะนาว
ก่อนหน้านี้ ทำไมฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าคุณเป็นคนที่นิสัยแย่ถึงขนาดนี้
แล้วคุณเนี่ย นิสัยดีมากเลยเหรอ วันๆผมก็เห็นคุณเนี่ยคอยจ้องแต่จะจับพวกลูกเศรษฐี แล้วทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์หาแฟนเป็นลูกเศรษฐีบ้างล่ะ
ฉันกับเขา เราเป็นแค่เพื่อนธรรมดาคนหนึ่งก็แค่นั้นเอง
<laughs> เพื่อนธรรมดางั้นเหรอ ใครเขาจะเชื่อคุณ เพื่อนธรรมดาที่ไหน ทำไมต้องส่งดอกไม้มาให้คุณทุกวัน ทำไมวันสำคัญอะไรเนี่ยต้องมอบของขวัญให้คุณตลอด
แล้วฉันได้รับของพวกนั้นไหมล่ะ
คุณเลิกตอแหลได้แล้ว ผู้หญิงแบบคุณเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละ คุณคิดว่าผมจะเชื่อคุณเหรอ ว่าคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่ลำบากไปพร้อมกับผม
ใช้ชีวิตที่ลำบากงั้นเหรอ ฟีฟ่า ฉันอยู่กับคุณมาหกปี หกปี เราอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กๆมาโดยตลอด เสื้อผ้าที่ฉันใส่มานาน ถึงแม้ว่ามันจะเก่ามากแค่ไหน ฉันก็เสียดาย และไม่เคยคิดที่จะโยนมันทิ้ง ชีวิตที่ผ่านมา ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย และลำบากมากแค่ไหน ฉันเคยบ่นกับคุณสักครั้งไหม แล้วคุณล่ะ
นี่ ชีวิตที่ลำบากขนาดนี้เนี่ย คุณยังไม่เบื่อมั้ยอีกเหรอ แต่คุณรู้ไหมว่าผมเบื่อมากแล้วอะ
คุณบอกว่าคุณเบื่องั้นเหรอ หลายปีที่ผ่านมานี้ คุณเห็นฉันเป็นอะไร หกปี ฉันจะมีหกปีแบบนี้อีกสักกี่ครั้งกันเชียว
พอได้แล้วนะ นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ลูกเศรษฐีคนนั้นเขาตามตื้อคุณอยู่ไม่ใช่เหรอคุณก็ไปหาเขาสิ คุณก็ไปอยู่กับลูกเศรษฐีของคุณส่วนผมเนี่ยก็จะอยู่กับลูกเศรษฐีของผม แบบนี้เราสองคนเนี่ย จะได้ไม่ต้องมีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ
ฟีฟ่า ฉันขอถามคุณเป็นครั้งสุดท้าย ว่าคุณจะเลือกฉัน หรือว่าคุณจะเลือกเขา
นี่คุณป่วยยังไม่หายดีไม่ใช่เหรอ รีบไสหัวไปซะอย่ามาขายหน้าแถวนี้ นี่คุณ รีบมาพาเขาไปสิ
มะนาว ค่อยๆลุกนะครับ
ขวางหูขวางตากูชิบหาย
มึงมันไม่ใช่คน
รีบใส่หัวไปได้แล้ว คุณเฮล่าครับ
ฟีฟ่าคุณทำแบบนี้คุณยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
ผมไม่มีเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของเธอครับ ผมไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆผมไม่อยากให้เธอเนี่ย ต้องมาอยู่กับคนกระจอกกระจอกแบบผม เพื่อรอวันตายหรอกครับ เพราะตอนนี้เนี่ย มีแค่เงินเท่านั้น ที่สามารถช่วยชีวิตของเธอได้ มันคงไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าเกิดว่าเธอต้องเข้าห้องผ่าตัด แล้วผมทำได้แค่บอกคุณหมอว่า ผมรักเธอ แล้วแบบนั้นน่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ
แล้วที่คุณทำแบบนี้คุณมีความสุขงั้นเหรอ
ไม่ ผมไม่มีความสุขเลย แต่คุณจะให้ผมทำยังไงล่ะ คุณจะให้ผม
งั้นคุณรอฉันตรงนี้ก่อนนะคะ
เจ้านายคะ
นันเรื่องทั้งหมดที่ฉันให้ไปจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เงินได้โอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเรื่องโรงพยาบาลก็จัดการเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ
งั้นก็ดีเธอไปทำงานของเธอต่อเถอะ
ค่ะเจ้านาย อะไรนะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วงั้นเหรอ
ใช่ครับ พวกเขาสองคนออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าแล้วครับ
คุณเฮล่าเป็นคนออกค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด ทำไมจะออกจากโรงพยาบาล ถึงไม่แจ้งเราสักคำ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
ไปนั้นเราไปกันเถอะ
ค่ะเจ้านาย
เดี๋ยวฉันช่วยคุณเช็ดนะคะ
ครับ
เออมะนาว ดึกขนาดนี้แล้วทำไมคุณยังไม่นอนอีกล่ะครับ
ดึกขนาดนี้แล้วทำไมคุณถึงเพิ่งกลับมาล่ะคะ
เอ่อ คือเจ้านายให้ผมอยู่ทำโอทีนะครับ เดี๋ยวผมไปเทน้ำให้คุณนะ มาแล้วครับ นี่คุณคงนั่งรอผมนานเลยใช่ไหม นี่น้ำอุ่นนะครับ คุณดื่มก่อนนะ คุณก็เป็นหวัดไม่สบายอยู่ด้วย
นี่เหรอ ที่คุณบอกว่าคุณทำโอที ค่ารักษาพยาบาลของฉันทั้งหมด คุณต้องไปทำงานเป็นไรเดอร์ เพื่อหาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลของฉันใช่ไหม แถมคุณยังโกหกฉันอีก ว่าฉันแค่เป็นหวัด ไม่สบายนิดหน่อย แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยอะ
มะนาว คุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมไม่ได้อยากจะโกหกคุณหรอก คุณฟังผมอธิบายก่อนได้ไหม
ปล่อยฉัน ฉันไม่อยากรักษาแล้ว
เอ้ย ไม่ได้นะครับ คุณต้องเชื่อผมสิ ผมสามารถหาเงินได้เยอะแยะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย ผมจะต้องรักษาคุณให้หายให้ได้
ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อยถึงขนาดนี้ แค่คุณทำงานเป็นรปภ คุณก็เหนื่อยมากพอแล้ว คุณยังต้องไปทำงานเป็นคนขับรถให้กับคนอื่นอีก ขับรถให้คนอื่นเสร็จ คุณก็ต้องมาทำงานเสริมเป็นไรเดอร์ ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยอะ
มะนาว ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องแค่นี้เองผมไหวอยู่แล้ว คุณฟังผมนะ ขอแค่มีคุณอยู่ข้างกายผม ไม่ว่าผมจะต้องทำอะไร ผมก็ยอมทำทั้งนั้นแหละ มะนาว พรุ่งนี้เราไปแสดงละครอะไรบางอย่างกันนะครับ คุณก็เรียกพี่ตั้งเขาไปด้วยนะ เราไปแสดงละครให้คุณเฮล่าเขาดูกัน คุณเฮล่าครับ เดี๋ยวผมลงไปเปิดประตูให้นะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ไอ้ผู้ชายเลว
นี่คุณ
มะนาว มะนาว ช่วงนี้อาการของคุณเป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
คุณเฮล่าคะ ในที่สุดเราก็หาพวกเขาสองคนจนเจอ
มีผมอยู่ตรงนี้ทั้งคน คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน
ค่ะ
ตอนนี้โรคที่เขาป่วยอยู่ไม่ได้กำเริบแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้กำเริบแล้ว แต่ว่าคุณเฮล่าคะ คุณเฮล่าจะยอมให้พวกเขาสองคนมาหลอกคุณเฮล่าง่ายๆแบบนี้เหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าฉันได้ช่วยชีวิตแฟนของเขาไปแล้ว ไป เราไปกันเถอะ
ค่ะ